มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเราแล้วนะครับ และนี่คือช่วง Celluloid Pick นะครับ กับการพาท่านไปตะลุยเบื้องหลังภาพยนตร์เด็ดๆที่อยู่ในกระแสสนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับแคนแคนครับ วันนี้เราสองคนนั้นจะจับตามองภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่นะครับ ภาพยนตร์เรื่องนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่น่าสนใจมากครับ
ติดตามกันเลยนะครับ ในช่วง Celluloid Pick ครับ สนับสนุนช่วงโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck ครับ
ช่วง Celluloid Pick สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
สวัสดีครับ ผมบอสอภิชิตครับ วันนี้ได้รับบทเป็นไดสุเกะครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อก้าวเฉลิมพลแพทย์คดีนะครับพากย์เป็นรุยตอนโตครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนิวนะคะ มาจากการ์ตูนคลับรุ่นที่ เจ็ด นะคะ พากย์เป็นน้องอุปมอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ไมค์ไมค์ดารินนะคะ ตอนนี้เป็นศิลปินอานิซังอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ พากย์เป็นฮิคาริค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมปลายพิพัฒน์บุญสิทธิเลิศนะครับ พากย์เป็นทาเครุในเรื่อง Digimon Adventure Zero Two The Beginning และก็เป็นผู้กำกับเสียงพากย์เรื่องนี้ด้วยครับ
ความผูกพันสมัยทีวีซีรีส์ตั้งแต่ หนึ่ง กับ สอง มันเชื่อมโยงกันแน่นมากครับ ในฐานะผมที่ได้ดูทันทั้งสองภาคตอนฉายทีวี ก็รู้สึกว่าเหมือนได้มาเจอเพื่อนเก่า
ส่วนใหญ่เขาจะเน้นเกี่ยวกับเรื่องมิตรภาพ อันนี้ก็เน้นเรื่องมิตรภาพแบบจัดๆเลย
เพราะฉะนั้นการได้มาเจอเพื่อนเก่าครั้งที่ สอง ครั้งนี้
ใครเป็นแฟน ศูนย์สอง เนี่ยรับรองว่าฟินมากๆ
มันตื่นเต้นมันมีแบบประวัติของตัวละครใหม่ๆ ให้เราได้แบบเรียนรู้กันเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดใครมาดูเนี่ยรับรองว่าอาจจะได้เสียน้ำตาแน่ๆฮะ
คิดว่าแฟนๆอ่ะก็น่าจะรอคอยว่าเออเนื้อเรื่องต่อจะเป็นยังไง บอกเลยว่าภาคนี้เนี่ยทั้งซึ้งแล้วก็ dark กว่าภาคที่แล้วมากๆนะคะ มีแบบว่าการขมวดปมแล้วก็จุดจบที่แบบเรียกได้ว่าหักมุมอะไรเงี้ย
ก็อยากให้มาชมกันเยอะๆครับ คิดถึงมาก
ซึ้งมาก
ๆ หล่อ dark แล้วก็ฟินค่ะ
ฟินมาก
ๆ มันตับแตก
ไปเลย
Digimon Adventure Zero Two The Beginning
ช่วง Celluloid Quote
I think
ก่อนจากกันวันนี้เรามีวลีเด็ดๆจากภาพยนตร์เรื่อง The Sixth Sense ซึ่งฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า มาฝากดังนี้นะครับ Sometimes you feel it inside like you're falling down real fast but you're really standing still.
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายๆนะครับว่าบางครั้งคุณสามารถรับรู้ได้โดยสัญชาตญาณมันเหมือนกับคุณทรุดลงไปกองกับพื้นทั้งที่จริงยังยืนอยู่
Please make them leave.
หมดเวลาแล้วครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้เป็น สามสิบ นาทีแห่งสาระความรู้ที่ครบทุกมิติของโลกภาพยนตร์และบันเทิงในรายการเซลลูลอยด์กับผมนิทรานและคุณแคนอติรุธครับ เราสองคนนั้นจะมาพบกับคุณผู้ชมทางบ้านทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณทางช่อง True for You หมายเลข ยี่สิบสี่ แห่งนี้ครับ
ใครที่พลาดชมรายการไปนะครับ สามารถดูย้อนหลังกันได้ทาง YouTube Channel Celluloid ที วี Show นะครับ ทาง Facebook ชื่อว่า Celluloid ครับ แล้วก็มี Twitter รวมถึง Instagram Celluloid ที วี Show ก็ฝากกด Follow กันด้วยครับ
วันนี้เราขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆแบบนี้นะครับ Enigma The Shadow Screen ณ โรงภาพยนตร์ Paragon Cineplex ในศูนย์การค้าสยาม Paragon นะครับ วันนี้ขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรของเราทั้งคู่จากทาง Beverly Hills Polo Club ครับ ขอให้ทุกท่านพักผ่อนอย่างมีความสุข วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ